สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม สองทับหนึ่งนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนอยู่ในวิชาประวัติศาสตร์และอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาเราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะของอาณาจักรอยุธยาไปกับรัฐข้างเคียงไปแล้วเนาะหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านวันนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับประเทศอื่นๆหรือรัฐอื่นๆในดินแดนแถบเอเชียกันบ้างว่าเขามีความสัมพันธ์อย่างไรกันเนาะนะฮะประเทศแรกที่เราจะไปดูกันว่ามีความสัมพันธ์กับอยุธยาก็คือประเทศจีนนะฮะประเทศจีนนั้นนะถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจชาติหนึ่งในตะวันตกเลยเอ้ยขออภัยในตะวันออกหรือตะวันตะวันตกซะแล้วในตะวันออกเลยเพราะว่าเป็นประเทศที่มีความยิ่งใหญ่เกรียงไกรแล้วก็มีอารยธรรมที่ยาวนานมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะสังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากเออ วัฒนธรรมตัวอักษรอารยธรรมต่างๆซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองมาเป็นพันปีนะเมืองจีนเนี่ยนักเรียนเนาะ อ่าแล้วคราวนี้ เรากับจีนอยุธยากับจีนนั้นนะฮะมีความสัมพันธ์ในลักษณะแบบไหนกัน ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับจีนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการค้านะฮะ การค้าซะส่วนใหญ่เนาะซึ่งการค้ากับจีนจะมี ลักษณะแปลกกว่าการค้ากับชาติอื่นๆก็คือต้องย้อนไปว่าจีนเนี่ยเขา เป็นชาติที่ยิ่งใหญ่แล้วเขาก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของโลกตามความคิดของเขาเนาะตามระบบความเชื่อของเขาเนาะศูนย์กลางของโลกเพราะฉะนั้นนะใครที่จะค้าขายกับเขาเนี่ยค้าขายกับจีนเนี่ยจะต้อง นะมานอบน้อมกับจีนก่อนนะฮะส่งราชทูตส่งทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีนะฮะกับจีนซะก่อนนะครับนะวิธีการไปนอบน้อมกับจีนก็เพื่ออะไรเพื่อให้เขาเปิดการค้ากับเรานะครับให้เขาเปิดการค้ากับเราถ้าชาติไหนไม่ไปนอบน้อมเขาเขาก็จะไม่ค้าขายด้วย นะฮะ วิธีการไปก็คือมีทูตไปเอาของขวัญไปให้เขาเครื่องบรรณาการไปให้เขาและเขาก็จะแต่งตั้ง นะรับรองว่าเนี่ยกษัตริย์องค์นี้นะครองดินแดนแถบนี้อยู่นะฮะอยุธยาก็เช่นเดียวกันอยุธยาก็ไปเมืองจีนนะฮะไป เชื่อมสัมพันธไมตรีส่งราชทูตไปถวายเครื่องบรรณาการนะฮะ เพราะฉะนั้น ไทยกับจีนนะไม่ได้มีลักษณะเป็นเมืองขึ้นกันนะเพราะว่าเราเคยรู้แล้วว่า ถ้าเมืองไหนมีการถวายเครื่องราชบรรณาการแสดงว่าเมืองนั้นเป็นเมืองขึ้นใช่ไหมแต่ไม่ใช่สำหรับจีนเนี่ยเป็นการค้าลักษณะพิเศษ เราเพียงเชื่อมสัมพันธไมตรีกับจีนเท่านั้นโดยใช้การใช้เครื่องราชบรรณาการไปมอบแก่กษัตริย์จีนนะฮะ ก็มีความสัมพันธ์แบบรัฐบรรณาการเรียกรัฐบรรณาการเนาะรัฐบรรณาการนะฮะ นะเขามานอบน้อมต่อจีนจีนก็ให้การรับรองกษัตริย์ของรัฐนั้นๆแล้วก็อนุญาตให้ค้าขายกับจีนได้ นะฮะอ่ะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับจีนนั้นนะฮะเริ่มจะปรากฏเด่นชัดขึ้นในสมัยของขุนหลวงพะงั่วนะหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง กษัตริย์องค์ที่สองของอยุธยานะครับ เป็นต้นมาเลยตั้งแต่คุณหลวงพระง่วเป็นต้นมานะฮะในสมัยอยุธยานะพระมหากษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์นะพระองค์ใหม่ก็จะแต่งตั้งคณะทูตนำเครื่องราชบรรณาการไปยังจีนตามขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติเพื่อให้จีนรับรองความเป็นกษัตริย์นะกษัตริย์อยุธยาขึ้นครองราชย์ใหม่ ต้องส่งทูตไปส่งเครื่องบรรณาการจีนไปไอ้ไปจีนนะฮะเพื่อให้เขารับรองว่าเราเนี่ยคือกษัตริย์ของอยุธยานะฮะ อ่ะแล้วก็เพื่อประโยชน์ทางการค้ากับจีนนะครับซึ่ง ดำเนินการอย่างกว้างขวางต่อมาทำให้เกิดความชอบธรรมในการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์อยุธยา นะฮะประมาณนี้ นะฮะ ในช่วงที่อยุธยานั้นมีปัญหาในเรื่องของการเมืองภายในนะหรือทำสงครามกับภายนอกนะความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับจีนมักจะหยุดชะงักอยู่ชั่วคราวนะเมื่อเหตุการณ์สงบลงนะครับก็เริ่มมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนักเรียน เออนักเรียน นักเรียนรู้ไหมว่านะการค้า ระหว่างอยุธยากับจีนในระบบรัฐบรรณาการเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจิ้มกล้องนะจิ้มกล้องหรือรัฐบรรณาการเนี่ยนะฮะอยุธยานะฮะ รู้ไหมว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนระหว่างอยุธยากับจีนนะนะแล้วเราได้รับประโยชน์อะไรจากการค้าในรูปแบบนี้รู้ไหม นะฮะ การส่งจิ้มกล้องหรือเครื่องราชบรรณาการไปถวายจักรพรรดิจีนนั้นนะเป็นผลดีกับอยุธยามากกว่าเพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะได้เปรียบในเรื่องของการค้านะเราจะได้เปรียบเรื่องของการค้า นะฮะนักเรียนอ่ะ อ่ะต่อไป อีกประเทศหนึ่งคือที่ไหนเนี่ย ที่ไหน ที่ไหน ญี่ปุ่นเห็นภูเขาไฟไหมนี่คือภูเขาไฟอะไร ฮะ อีกเที่ยวสิ ให้โอกาส ฟูจิใช่ไหมดูแล้วรู้เลยนี่คือประเทศญี่ปุ่นนะความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับญี่ปุ่นเป็นอย่างไรส่วนใหญ่ นะความสัมพันธ์จะเป็นเรื่องของการค้าและก็การเมืองซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ อ่านะฮะ ซึ่งนะฮะก็เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ทางการค้านะปกป้องผลประโยชน์ทางการค้าราชสำนักอยุธยาได้มีการติดต่อกับญี่ปุ่นนะครับอย่างเป็นทางการในครั้งแรก ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าซึ่งตรงกับสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส นะสมเด็จพระเอกาทศรสก็คือน้องชายพระนเรศวรมหาราชนั่นเองนะพระอนุชาธิราชนะ มีผลให้นะทำการติดต่อค้าขายระหว่างพ่อค้าทั้งสองฝ่ายนะขยายตัวมากขึ้น ต่อมาในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะซึ่งตอนนั้นตรงกับสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เมื่อชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งในกรุงศรีอยุธยาได้คิดก่อการร้ายขึ้น นะสมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็มีพระบรมราชโองการให้ทำการปราบปรามชาวญี่ปุ่นอย่างเด็ดขาดทำให้ชาวญี่ปุ่นอพยพ ออกจากกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก แล้วทำไมไม่กดนะเนี่ย นะฮะประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เริ่มติดต่อกับญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส จนเรื่อยมาสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง มีคนญี่ปุ่นคิดกบฏ พระเจ้าปราสาททองเลยสั่งปราบปรามคนญี่ปุ่นกลัวตายเนี่ยหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมากนะ แม้ต่อมาว่าอยุธยาจะส่งทูตไปเจรจาสัมพันธไมตรีกับญี่ปุ่นอีกแต่ญี่ปุ่นเป็นไง เมินเมินไม่ยอมรับนะอาจจะเป็นเพราะว่าเหตุการณ์ที่พระเจ้าปราสาททองนั้นทรงปราบปรามญี่ปุ่นอย่างหนัก และขณะนั้นญี่ปุ่นก็ดำเนินนโยบายปิดประเทศนะฮะไม่ดี เปิดนะความเชื่อมความสัมพันธ์กับ ประเทศอื่นๆอ่ะต่อไปนี่น่าจะเป็นประเทศในแถบไหนเนี่ย นะประเทศแถบไหน แถบทะเลทรายเนาะเออตะวันออกกลางไหม อ่าตะวันออกกลาง ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับเปอร์เซีย นะเปอร์เซียนั้นปัจจุบันนี้ก็คือประเทศอิหร่าน ประเทศอิหร่านนะฮะเป็นรัฐชาวอาหรับตั้งอยู่ในอ่าวเปอร์เซียในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับเปอร์เซียนั้นนะครับมักจะเกี่ยวข้องกับการค้า นะการค้ามานานแล้วนะครับ อ่ะ ซึ่ง เปิดโอกาสให้ชาวเปอร์เซียเข้ามารับราชรับราชการในสำนักอยุธยา นะมีประโยชน์ต่อแผ่นดินของไทยเป็นอย่างมาก นะแต่ภายหลังรัชกาลของพระนารายณ์มหาราชไปแล้วก็ไม่ปรากฏหลักฐานการเดินทางเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างอยุธยากับเปอร์เซียอีกเลย นะฮะ นะฮะอ่านักเรียน สรุปว่าเปอร์เซียกับอยุธยานั้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการค้า สันนิษฐานว่า เริ่มติดต่อกันในสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส น้องพระนเรศวร นะครับในสมัยพระเจ้าทรงธรรม นะพ่อค้าชาวเปอร์เซียชื่อเชคอมัด นะได้รับราชการจนมีความดีความชอบได้เป็นกรมเจ้าท่าขวา นะ ปัจจุบันนี้นักเรียน เชื่อว่าหลุมฝังศพของเชคอมัด นะยังอยู่ที่อยุธยา นะอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาตอนนั้นจะมีหลุมฝังศพเขาอยู่ลองไปดูได้ เขาสร้างซุ้มสร้างอะไรอย่างดีตอนนี้นะฮะประมาณนี้ อ่ะต่อไปนี่ในเอเชียนะฮะในเอเชีย ต่อมากับชาติตะวันตกมั่ง เปลี่ยนละ ชาติตะวันตกยุโรปยุโรปบ้าง ประเทศแรกเลยโปรตุเกส นะโปรตุเกส นะฮะความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกก็มีหลายชาติด้วยกันโปรตุเกสฮอลันดาอังกฤษฝรั่งเศสสเปนส่วนใหญ่จะเป็นค้าขายและการเมืองค้าขายวัฒนธรรมการเมืองเกี่ยวข้องกันประมาณนี้ประเทศแรกคือโปรตุเกสมีทั้งการค้าการเมืองและวัฒนธรรม นะโปรตุเกสจำไว้ดีนะเป็นชาติแรก โปรตุเกสเป็นชาติแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับ อยุธยา โปรตุเกสนะ <coughs> ใครไม่อาบน้ำ เป็นชาติแรกที่เข้ามาค้าขายกับอยุธยา นะโปรตุเกสนะฮะ มีความสัมพันธ์ นะฮะ ในเรื่องของการค้าการเมืองและวัฒนธรรมความสัมพันธ์ของโปรตุเกสนั้นนะเริ่มต้นขึ้นในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง นะฮะสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองเมื่อกองทัพเรือของโปรตุเกสเข้าโจมตีและยึดมะละกา ยึดมะละกาไว้ได้แต่เมื่อโปรตุเกสทราบว่ามะละกาเป็นเมืองประเทศราชของอยุธยา จึงส่งทูตเดินทางเข้ามายังสำนักราชสำนักอยุธยาเพื่อทำสัญญาระหว่างกันในปีพศสองพันหกสิบเอ็ด ผลของสัญญาทำให้อยุธยานั้นมีการติดต่อค้าขายกับโปรตุเกสมากขึ้นโปรตุเกสได้เข้ามาตั้งสถานีการค้า นะครับที่กรุงศรีอยุธยานครศรีธรรมราชปัตตานีมริดตะนาวศรีนอกจากนั้นอยุธยายังให้ชาวโปรตุเกสเข้ามาสมัครเป็นทหารอาสาประจำอยู่ในกองทัพอยุธยาอีกด้วย นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือความสัมพันธ์กับโปรตุเกสนะฮะ เริ่มต้นขึ้นในสมัยของพระสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองโปรตุเกสมายึดมะละกา นะซึ่งเป็นประเทศราชของไทยพอพอโปรตุเกสรู้ก็เลยส่งทูตมาทำสัญญาก่อให้เกิดการค้าระหว่างกันนะเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้นะฮะความสัมพันธ์ทางด้านการค้าแล้วนะฮะอยุธยานั้นยังมี นะความสัมพันธ์กับโปรตุเกสทางด้านวัฒนธรรมและการทหาร นะฮะด้านการทหารอยุธยานั้นซื้อปืนจากโปรตุเกสใช้ใช้ทหารรับจ้างอาสาในกองทัพอยุธยาส่วนด้านวัฒนธรรมนะฮะบาทหลวงโปรตุเกสได้เข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในกรุงศรีอยุธยาจนมั่นคงสืบมา นอกจากนี้นะยังได้รับวัฒนธรรมการทำขนมหวานจากโปรตุเกส นะอันเป็นที่มาของขนมหวานไทยในปัจจุบันด้วยนะฮะเช่นทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมหม้อแกงขนมผิงอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เราได้รับวัฒนธรรมจากโปรตุเกสในการทำขนมขนมไทยจริงๆเมื่อก่อนนี้มีส่วนประกอบหลักคือแป้ง น้ำตาล กะทิ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้แป้งน้ำตาลกะทินี่เป็นส่วนประกอบหลักเลยไม่มี ไข่ไก่ไม่มีไข่เป็ด นะฮะใช้แค่สามอย่างนี้ ต่อมาเมื่อ นะฮะในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะฮะมีหญิงสาวคนหนึ่งนะซึ่ง นะฮะมีเชื้อสายโปรตุเกส นะมีเชื้อสายโปรตุเกสกับญี่ปุ่นนะครับ ได้คิดค้นทำขนมหวานขึ้นโดยใช้ไข่ไก่ไข่เป็ดนะใช้ไข่เนี่ยเป็นส่วนประกอบ นะฮะในการทำขนม นะฮะขนมที่เขาทำก็คือทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ทำมาจากไข่ซึ่งเป็นครั้งแรกเลย ในอยุธยาที่เอาไข่มาทำเป็นของหวาน นะเอาไข่มาทำเป็นของหวานแต่เดิมไม่มีเลยมีแป้งมีน้ำตาลมี กะทิมีมะพร้าวแค่นั้นเองนะฮะ พัฒนาการมานะเอาของโปรตุเกสมานะวัฒนธรรมเรื่องของการทำอาหารทองหยิบทองหยอดฝอยทองเพราะนั้นทองหยิบทองหยอดฝอยทองเกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและคนที่คิดค้นทำเป็นคนแรกเลยก็คือ ใคร ตองกีมา ตองกีมานะตองกีมาคือใคร ตองกีมาก็สันนิษฐานว่าเป็นภรรยาของคอนสแตนตินฟอร์คอล หรือออกยาวิชัยเยนนะฮะ อ่ะ คราวนี้นักเรียน ก็แพร่หลายไปเรื่อยๆเนาะจนมาถึงทุกวันนี้ให้เรามีขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะถือว่าเป็นขนมมงคลที่ใช้ในงานมงคลงานบวชงานแต่งเนี่ยต้องใช้นะเพราะว่าชื่อเป็นมงคล นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ คราวนี้ ตองกีมาเนี่ยนะฮะ เราเรียก ไม่ถนัดคนไทยอ่ะออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษไม่ถนัดภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาต่างชาติไม่ถนัด นะเพราะว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน จากตองกีมาตองกีมา ก็เรียกเลยเรียกเพี้ยนมาเป็นทองกีบม้า ทองกีบม้าตองกีมาชื่อตองกีมานะแล้วคนอยุธยาเรียกเพี้ยนเป็นทองกีบม้าคนรุ่นหลังเลยเรียกว่าเท้าทองกีบม้านั่นเองจริงๆแล้วคือเขาชื่อมาลีตองกีมานะฮะ อ่ะต่อไป ชาติหนึ่งฮอลันดา นะฮะ ลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับฮอลันดาเกี่ยวข้องทางด้านการค้าและการเมือง นะอยุธยาเริ่มมีความสัมพันธ์กับฮอลันดาในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะเมื่อฮอลันดานั้นส่งคณะทูตเดินทางมาเจรจาไมตรีและขอตั้งสถานีการค้าขึ้นที่เมืองปัตตานีอย่างเป็นทางการในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกเป็นผลสำเร็จ นะฮะจนกระทั่งในสมัยของพระเจ้าทรงธรรมอยุธยากับฮอลันดานั้นนะฮะได้มีการทำสนธิสัญญาระหว่างกันขึ้น นะฮะ ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดยฮอลันดานั้นได้สิทธิพิเศษในการซื้อหนังกวาง หนังสัตว์ ไม้หอมและไม้ฝางจากอยุธยา ต่อมาเมื่อถึงสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ฮอลันดาได้ส่งเรือรบเข้ามาปิดท่าเรือตะนาวศรี อยุธยาจึงทำไม อ๋อ ตัดสิทธิพิเศษทางการค้า กับฮอลันดาไป นะฮะ ภายหลัง นะต่อมาเกิดอยุธยาเกิดความบาดหมางกับฮอลันดาอีกในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ทางการค้าทั้งสองฝ่ายจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ชาวจีนได้เข้ามาล้อมสถานีการค้าของฮอลันดาที่กรุงศรีอยุธยาทำให้ฮอลันดาเข้าใจว่า เข้าใจว่า อยุธยาให้การสนับสนุนชาวจีนเหล่านี้ จึงส่งเรือรบของฮอลันดามาปิดอ่าวไทย จนในที่สุดสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ทรงเปิดการเจรจาทำสัญญากับฮอลันดาเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมพศสองพันสองร้อยเจ็ด นะฮะสองพันสองร้อยเจ็ด นะฮะมันก็เกิดความวุ่นวายสับสนขึ้นมาระหว่างอยุธยากับฮอลันดา นะฮะ มีการปิดอ่าวทงอ่าวไทยกันแล้วก็ทำสัญญากันในภายหลังนะฮะ จน ตอนนั้นนะฮะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเห็นว่าเฮ้ย ความขัดแย้งเนี่ยฮะความขัดแย้งของฮอลันดาเนี่ยมัน กับอยุธยาเนี่ยมันมันตึงเครียดเนาะก็เลยต้องหา อีกชาติหนึ่งมาช่วยถ่วงดุลอำนาจ นะช่วยถ่วงดุลอำนาจนะฮะ คือเวลาทำสัญญากับ ฮอลันดาตอนนั้นที่พระนารายณ์ทำน่ะ ฮอลันดาได้สิทธิผูกขาดในการส่งหนังกวางหนังวัว ออกนอกราชอาณาจักร อยุธยาต้องไม่จ้างชาวจีนและชาวญี่ปุ่นมาเป็นลูกเรือสำเภา และที่สำคัญคนในบังคับของฮอลันดา ถ้ากระทำความผิดไม่ต้องขึ้นศาลอยุธยาอันนี้เขาเรียกว่าสิทธิสภาพนอกอาณาเขตนะคนฮอลันดาทำความผิดผิดอะไรก็ตามไม่ต้องถูกไต่สวนด้วย ศาลอยุธยา ซึ่งบางทีก็ไม่มีความเป็นธรรมกับเราเนาะ นะฮะ จากความสัมพันธ์ดังกล่าวก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของอาณาจักรอยุธยา นะซึ่งเกิดขึ้นจากการกระทำของฮอลันดาทำให้พระนารายณ์ต้องดำเนินนโยบายนะฮะ ลดนะความสำคัญของฮอลันดาลงโดยหาฝรั่งเศสมาถ่วงดุลอำนาจ นะฮะฝรั่งเศสมาถ่วงดุลอำนาจทำให้ฮอลันดาค่อยๆลดปริมาณการค้าและถอนตัวออกจากอยุธยาในที่สุดนะก็ประมาณนี้นะฮะอ่ะต่อมาอังกฤษฮะ อังกฤษกับอยุธยามีความสัมพันธ์กันลักษณะแบบไหนนะฮะมีทั้งด้านการเมืองและการค้า นะครับนะบางช่วงก็มีความสำคัญทางด้านการเมืองนะบางช่วงก็มีความสัมพันธ์ทางด้านการค้าเข้ามาด้วยอยุธยาเริ่มมีความสัมพันธ์ กับอังกฤษในสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะพระองค์ก็ทรงอนุญาตให้อังกฤษเข้ามาตั้งสถานีการค้าที่กรุงศรีอยุธยาได้แต่ได้รับการขัดขวางจากฮอลันดา ฮอลันดาฮอลันดาไม่ยอมนะฮะไม่ยอมนะฮะจนในที่สุดอังกฤษจึงปิดกิจการสถานีการค้าของตนไปนะครับ ในกรุงศรีอยุธยาไปนะฮะเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะบริษัทอินเดียตะวันออก นะปิดไปเลยต่อมาในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อยุธยาได้เริ่มฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอังกฤษอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพระองค์นั้นทรงให้อังกฤษเข้ามาถ่วงดุลอำนาจฮอลันดาซึ่ง กำลังเข้ามามีอิทธิพลและก็ขยาย ครอบงำบ้านเมืองของเรานะฮะอังกฤษเข้ามาตั้งสถานีการค้าในกรุงศรีอยุธยาอีกในปีพศสองพันสองร้อยสี่โดยมุ่งเพียงค้าขายอย่างเดียวไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างอยุธยากับฮอลันดา นะฮะ สืบเนื่องมาจากอังกฤษไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกับการค้า กับฮอลันดา ก็เลยถอนตัวออกไปจากอยุธยาสู้ฮอลันดาไม่ได้ก็เลยถอนตัวไปจากอยุธยานะขณะเดียวกันอังกฤษก็ต้องเข้าไปจัดการปัญหาที่มัน วุ่นวายอยู่ใน นะครับ น่านน้ำเมืองมะริดนะปัญหาในยุโรปนะ แล้วก็น่านน้ำเมืองมะริดนะ จนต้องสู้รบกับอยุธยาอังกฤษก็ห่างเหินอยุธยาไปนะจนสิ้นสมัยของอยุธยาเลยนะฮะ ต่อมาฝรั่งเศสขออภัยต่อมาสเปนนะสเปนนะฮะกับสเปนก็มีน้อยนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการค้า ในสมัยของพระนเรศวร เนี่ยข้าหลวงใหญ่ของสเปนที่เมืองมะนิลา มะนิลานี่อยู่ประเทศอะไร ฟิลิปปินส์ส่งทูตมาเชื่อมสัมพันธไมตรีและเจรจาการการค้ากับอยุธยา สมัยพระนารายณ์มหาราชก็มีเรือสินค้าสเปนเดินทางมาจากเมืองมะนิลานะมาค้าขายที่กรุงศรีอยุธยาแต่ปริมาณมันไงไม่มากนัก ในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ นะผู้สำเร็จราชการที่สเปนที่เมืองมะนิลาก็ส่งทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรี และขอตั้งสถานีการค้าขึ้นมาใหม่ นะแม้ว่าการเจรจาจะสำเร็จแต่ว่าปริมาณการค้าก็ไม่ได้มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ได้รับผลตอบแทนก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเลยนะฮะในที่สุดความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับสเปนนั้นค่อยๆห่างเหินเหินห่างกันไปนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ สเปนไปนะฮะ ต่อมา กับฝรั่งเศสคุณครูไม่ได้เอาเข้ามาเหรอ กับฝรั่งเศสเดี๋ยวพูดให้ฟังกันแล้วกันเนาะกับฝรั่งเศสเนี่ยนะอยุธยาเริ่มมีความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสในด้านศาสนา หลังจากการขยายตัว นะฮะ ขออภัยหลังจากการขยายความสัมพันธ์นะทางด้านการค้าและการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยุธยาต้องให้ ต้องการให้ฝรั่งเศสมาถ่วงดุลอำนาจของฮอลันดานะครับที่เป็นภัยคุกคามอยุธยาก่อนหน้านี้อยุธยาเริ่มมีความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นะที่ต้องการฝรั่งเศสถ่วงดุลอำนาจนะท่าทีที่เป็นมิตรของอยุธยาทำให้พ่อค้าชาวฝรั่งเศสเข้ามาติดต่อค้าขายด้วยจนบริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศสเข้ามาตั้งสถานีการค้าแห่งแรกในกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบสาม ต่อมาฝรั่งเศสก็ส่งคณะทูตนะฝรั่งเศสส่งคณะทูตเข้ามานะฮะ ซึ่งมีเชอวาเลียเดอโชมองคนนี้นะ ฝรั่งเศส นะครับได้ส่งคณะทูตมีเชอวาเลียเดอโชมอง เป็นหัวหน้าเดินทางมาเยือนอยุธยาเป็นครั้งแรกในปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบแปดเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีและโน้มน้าวเปลี่ยนใจให้พระนารายณ์มานับถือศาสนาคริสต์ นะฮะ เชอวาเลียเดอโชมองหัวหน้าคณะทูตนะครับเดินทางเข้ามาในปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบสาม นะเข้ามาเพื่อ เจริญสัมพันธไมตรีและโน้มน้าวให้พระนารายณ์เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ นะครับและเพื่อให้ราชสำนักอยุธยาอุปถัมภ์การเผยแพร่ศาสนาคริสต์ และขอสิทธิพิเศษทางการค้ามาเพื่อผลประโยชน์นะฮะฝรั่งเศสในขณะเดียวกันอยุธยาก็มีวัตถุประสงค์ที่ดึงฝรั่งเศสเข้ามาลงทุนให้มากขึ้น จนกระทั่งมีการทำสัญญาต่อกันในปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบแปด ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนาคริสต์และความสะดวกในการค้าขายของฝรั่งเศส นะฮะต่อมาภายหลัง อยุธยาก็ได้มีการส่งคณะทูต นะครับมีออกพระวิสุทธิสุนทร หรือโกษาปานนะเดินทางไปฝรั่งเศสอีกเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แต่ฝรั่งเศสราชสำนักฝรั่งเศสไม่พอใจกับผลประโยชน์ที่ได้จากอยุธยา นะประกอบกับออกยาวิชัยเยนหรือคอนสแตนตินฟอลคอลนะครับตำแหน่งเสนาบดีกรมคลังได้มีจดหมายส่วนตัวไปยังราชสำนักฝรั่งเศสชี้แจงให้ฝรั่งเศสเห็นความสำคัญของเมืองมะริด ทั้งพร้อมแสดงตนว่าจะช่วยฝรั่งเศสให้มีอิทธิพลเหนือเมืองมะริดเพื่อการแข่งขันกับฮอลันดา นะฮะนอกจากนี้ฝรั่งเศส นะนอกจากนี้ยังให้ฝรั่งเศสส่งทหารมาประจำการอยู่ที่อยุธยาด้วยนะนี่คือจดหมายลับของคอนสแตนตินฟอลคอลที่ส่งไปยังฝรั่งเศส นะแล้วก็ แผนนั้นถูกเปิดเผยในภายหลังเนาะ ดังนั้นเมื่อโกษาปานนะหรือออกพระวิสุทธิสุนทรเดินทางกลับมาในอยุธยาปีพศสองพันสองร้อยสามสิบ ฝรั่งเศสจึงส่งลาลูแบร์ และเซเบเร่ พร้อมทหารจำนวนหนึ่งเดินทางมายังอยุธยาเพื่อทำสนธิสัญญาฉบับใหม่กับอยุธยาในปีพศสองพันสองร้อยสามสิบ นักเรียนจำสองคนนี้ไว้ เมื่อกี้คือ ลาลูแบร์กับเซเบเล่ สองคนนี้เข้ามายังอยุธยาแล้วก็บันทึกเรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เราก็เลยมีข้อมูล ในสมัยนั้นให้เราได้เรียนให้เราได้ศึกษาถึงทุกวันนี้ นะของสองคนนี้นะเขาต่างคนต่างเขียน ของเอ่อลาลูแบร์ก็มาเป็นเล่มหนามากของเซเบเร่ก็มาเป็นเล่มแต่บางกว่า นะฮะ ครูมีทั้งสองเล่มเดี๋ยววันหลังเอามาเล่มจริงมาให้ดูแต่แปลเป็นภาษาไทยแล้วพิมพ์เป็นภาษาไทยในประเทศไทยแล้วเนาะนะฮะ เราก็จะรู้ว่าเขา เข้ามาเขาเห็นอะไรเขาพูดถึงอะไรยังไงบ้าง นะฮะ อ่ะ ส่วนที่สัญญาที่ทำขึ้นในปีพศสองพันสองร้อยสามสิบที่ลาลูแบร์เข้ามากับเซเบเล่เข้ามานี้ ทำให้ฝรั่งเศสนั้นผูกขาดการค้าดีบุก ที่เมืองถลางเมืองถลางก็จังหวัดภูเก็ตในปัจจุบันและได้รับสิทธิสภาพนอกอาณาเขตรวมทั้งได้รับการยกเว้นภาษีการค้าอย่างนี้เป็นต้น นะนักเรียนดูหนังสือหน้าสี่สิบเจ็ด ดูหนังสือหน้าสี่สิบเจ็ด นะฮะมีภาพ ครั้งสำคัญ เป็นภาพประวัติศาสตร์ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หน้าสี่สิบเจ็ดเปิดไป นักเรียนจะเห็นคณะทูตฝรั่งเศสนะครับนำโดยเชอวาเลีย เดอโชมอง นะครับ เข้ามาถวายพระราชสารของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แด่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในครั้งนั้นวัฒนธรรมของเราสองชาติไม่เหมือนกัน นะฮะ ขุนนางฝ่ายไทยนี่ต้องการให้ ขุนนางฝรั่งเศสที่เดินทางมาถวายราชสารเนี่ย คุกเข่าทำตามธรรมเนียมไทย แต่ ขุนนางฝรั่งเศสไม่ยอม ไม่ยอมคุกเข่าต้องการที่จะส่งราชสารให้ถึงมือของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช คราวนี้ นะฮะ ก็จะไม่ยอมกันต่างคนก็ต่างไม่ยอมอยากจะส่งถึงมือ ก็เลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ส่งพานใส่พานให้ก็แล้วกัน นะทางสยามทางอยุธยา ทำพานให้ แล้วก็มีก้านยาวๆพระนารายณ์ประทับอยู่ด้านบน สูง ทูตฝรั่งเศสอยู่ข้างล่าง มีพานต่อด้ามยาว แต่แทนที่ ทูตฝรั่งเศสเชอวาเลียเดอโชมองจะจับก้านพานยาวๆยื่นขึ้นไปข้างบนไม่ เชอวาเลียเดอโชมองจับสั้นๆแล้วยื่นขึ้นไปอย่างนี้ทำให้สมเด็จพระนารายณ์ต้องโน้มตัวลงมารับ สารของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นั่นเอง นะฮะ อ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าในชั่วโมงต่อไปนะฮะเราจะมาดูเรื่องของการเสื่อมอำนาจของอาณาจักรอยุธยานะสาเหตุนะการเสื่อมอำนาจมาจากอะไรนะการกอบกู้เอกราชเกิดขึ้นได้อย่างไรใครเป็นคนกอบกู้นะฮะในชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาเก็บของให้เรียบร้อย